เราได้กลับข้างแล้วนะ เรามาแกะด้านหน้ากล่องแล้วนะทุกคนโอ้
โอ้
นี่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง เค อาร์ ครับผม Story นะครับ วันนี้ เราจะมา แกะกล่องสุ่มของเล่นกันนะครับ
ขนมครับ ไม่ใช่ของเล่น
เอาขนมครับ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เค อาร์ ครับผม Story นะคะ วันนี้นะน้อง เค อาร์ จะมาแกะกล่องสุ่มขนมนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยเป็นขนมอะไรเราก็ยังไม่ทราบนะคะ แต่ว่าแม่กวางเนี่ย เอฟ มานะคะ จากในตอตอนะ กล่องนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แกะไปพร้อมกันเลยนะว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ แม่กวางกับน้อง เค อาร์ ก็ไม่ทราบนะคะ เป็นกล่องสุ่มขนมนะอ่ะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตัดกล่องก่อนแป๊บนึงนะทุกคน
น่า
อ่ะดึงเลยครับ แกะได้เลยลูก ทุกคนเรามาดูไปพร้อมกันนะ แทมทาดาแลมแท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 ม แกะไม่ออก <laughs> อุ้ย
ทำ
อุ้ย อันนี้เราแกะตรงตูดนะทุกคนเราแกะตรงตูดนะ
โห
อย่าพึ่งนะอุ้ยทำไมเต็มกล่องแบบนี้เลยอะ อุ้ยเยอะมาก
เฮ้ย มีพี่มนต์ด้วยอ่ะ
อุ้ยมีพี่มอนด้วยเหรออุ้ยเดี๋ยวทุกคนเรามาดูพร้อมกันดีกว่านะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ พร้อมหรือยัง
ครับ
อุ้ยเราแกะผิดข้างอ่ะ เราแกะตรงตูดแล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะแป๊บนึงนะคะทุกคน
เป็น
อ่านี่นะคะทุกคนตอนนี้เราได้กลับข้างแล้วนะ เรามาแกะด้านหน้ากล่องแล้วนะทุกคนโอ้
โอ้
นี่ทำไมขนมอะไรเยอะแยะแบบนี้เลยอ่ะดูสิทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะช็อกโกแลต เดี๋ยวดูนะ
วานิลา
ช็อกโกแลตเต็มไปหมดเลยทุกคน หรือว่านี้จะคือกล่องสุ่มขนมช็อกโกแลตนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านในเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วมีอะไรบ้างนะคะอ่ะ
อาจอาจจะมีช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทก็ได้
นี่แต่ดูดิ รู้มิสเตอร์บีเป็นยังไงอ่ะ
มิสเตอร์บีก็จะเป็นบีตือบีตือบีตือบี
อ่า เดี๋ยวเรามานับกันเลยดีกว่าค่ะทุกคนอ่ะน้องแค่นั่งลงดีๆครับ อ่ะเอามาดูอ่ะ
หนึ่ง
นี่นะคะหนึ่ง
สอง
สองอ่ะเรียงแบบนี้เลยเรียงเรียงแยกสี
สาม
อ่ะ สามไม่ต้องแยกหรอกวางไปเลยอ่ะ
สี
สี่่
ห้า
ห้า
หก
หก โหเยอะมากเจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อุ้ยโคตรเยอะ
อ่ะ
สิบสอง
สิบสอง โอ้เยอะมากทุกคนดูสิ อันนี้เป็นชั้นที่สองนะ ชั้นที่สองจะเป็นช็อกโกแลตแบบนี้นะคะ
ช็อกโกแลต
นี่ช็อกโกแลตแบบนี้นะทุกคน โอ้ยเยอะมากอะ่ะเอาเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
แม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะ
สิบแล้ว สิบแล้ว
อ่ะสิบสองแล้วสิบสาม สิบสี่สิบห้า
สิบหก
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบแล้วนะคะทุกคน
ยี่สิบ
โอ
ยี่สิบเอ็ด
้ยี่สิบเอ็ดที่น้องเคอาร์
พี่ม่อน
อ่านี่พี่ม่อนยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะคะยี่สิบเจ็ดอันนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะคะ อ่าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสิบสี่ทั้งน้องเคอาร์สามสิบห้าทั้งอันนี้อุ้ยเยอะอะทำไมเยอะจัง
สาม สาม สามสิบหก
อ่าสามสิบหก
สามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดโอ้ยไม่โอ้ยไม่พอวางแล้วทุกคน สามสิบเจ็ดแล้วนะคะสาม สามสิบแปด
แปดสามสิบ
สามสิบเก้าสี่สิบโอ้ย
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
สี่สิบ
สี่สิบสอง
สอง
สี่สิบสาม
สี่สาม
สี่สิบสี่
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบหก
สี่สิบหก
เจ็ด
สี่สิบเจ็ด
สี่แปด
สี่สิบแปด
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
ห้าสิบ้
โอ ยห้าสิบแล้วค่ะ
ยังไม่หมด
เอายังไม่หมดห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
หูยเยอะมากอุ้ยห้าสิบสอง
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ห้าสิบหก
ห้าสิบหก
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดโอ้โห
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าชิ้นหรือว่าเขาจะมาให้เราหกสิบชิ้นหรือเปล่า
หกสิบ
เอาหกสิบเหรอ โหหกสิบค่ะทุกคน
หกสิบหกสิบชิ้น
โอ้โห คุ้มไม่ไหวคุ้มไหมทุกคนคิดว่าหกสิบชิ้นนะคะกล่องนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีขนมแบบไหนบ้างดูชัดๆนะคะอันนี้
นี่ ปีเปิล
อันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะคะนี่ช็อกโกแลตแบบที่หนึ่งก็คือแบบนี้นะคะ นี่นะ แบบที่หนึ่งนะนี่สีเหลืองแบบนี้เนาะน้องเคอาร์ นี่นะคะแล้วก็อันนี้แบบที่สองนะคะสีชมพูนะคะอันนี้น่าจะเป็นไส้สตรอเบอรี่อันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะแล้วก็แบบที่สามที่น้องเคอาร์นะคะ
แบบที่สาม
นี่อันนี้เป็นแบบที่สามนะทุกคน
แบบที่สี่
แล้วก็แบบที่สี่คืออันนี้วานิลา นี่นะคะแบบที่สี่แบบที่สี่เนาะแล้วก็จะมีแบบนี้นะคะเป็นแบบที่ห้านะคะ แล้วก็นี่
ไม่เอาแล้ว
สีม่วงเป็นแบบที่หก ไหนอ๋ออันนั้นไม่ละอันนี้สีม่วงเป็นแบบที่ห้านะคะแบบที่ห้านะสีแดงอันนี้เป็นแบบที่หก
เป็นแบบที่หก
นะคะ โหเยอะจริงเยอะจริงค่ะทุกคนแบบที่หกนะ ช็อกโกแลตมีนี่มีสีดำอีก สีดำอันนี้เป็นแบบที่เจ็ดโอ้ยช็อกโกแลตเยอะแยะมากมายเลยทุกคน เยอะจริงนะคะ อ่าอันนี้เหมือนกันนะคะเจ็ดแบบแล้วใช่ไหมคะทุกคนเจ็ดแบบแล้วเนาะเจ็ดแบบแล้วก็ทีนี้ก็จะมีทิวลี่นะคะ ทิวลี่นะคะ แบบที่แปดแล้วก็เป็นแท่งๆแบบนี้แบบที่เก้านะคะ แบบที่เก้าช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นแบบที่สิบนะคะ ช็อกโกแลตมามีมาสิบแบบปะ
แล้วก็พี่ม่อน
อ่าสิบแบบนะคะ แล้วก็มีพี่ม่อนนะคะ แล้วก็มีเยลลี่นะทุกคน
เยล
เยลลี่ก็มีแบบนี้
เวลี่
นี่เยลลี่โยโย่แบบนี้นะคะ
อันนี้ด้วย
และอันนี้คือเมจิทวินนะคะ อันนี้เป็นเยลลี่ปิโป้นะคะ นี่นี่ก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้นะคะ โอ้คุ้มไหมทุกคนคิดว่ายังไงคุ้มหรือเปล่าคะนี่มีอันนี้มาด้วยนะ
มามาเริ่มกินกัน
โอ้โห อ่าน้องเคอาแกะเลย มีอันนี้ด้วยนะ นี่ แกะเลยลองชิมสิอันนี้คืออะไรด้านใน
นี่ก็คือ
ไหน อ๋ออันนี้เป็นเยลลี่สีม่วงไหนขอดมหน่อย อุ้ย หอมมาก
อ่ะให้แม่ลองชิม
หอมกินไม่เอาหอมกินบูแบบบลูเบอร์รี่อ่ะ หอมมาก อร่อยไหมครับ อร่อยเหรออ่าเดี๋ยวแกะช็อกโกแลตดูหนึ่งอันดีกว่าทุกคน แกะอันไหนแค่จะแกะอันไหนครับ เพราะถ้าแกะอย่างละแบบนี่ กินไม่ไหวแน่นอนอ่ะ
เอาแบบนี้
อ๋อเมื่อกี้เราเรายังไม่ได้ถ่ายแบบนี้นะทุกคนสีนี้ มีมา สองแท่งนะคะอ่ะแกะอันนี้เลยครับ แกะเลย
ตั้งใจหน่อย
เยอะมากใครเคยกินช็อกโกแลตตัวไหนบ้าง เม้นมาบอกน้อง เค อาร์ หน่อยนะทุกคนนี่เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ อันนี้
อืม
ทุกคนอันนี้ <laughs> แกะออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
หอมมาก
คือนี่นะคะ มันมันมันเป็นตามรูปเลยนะทุกคนมันเป็นแบบเนี่ยเป็นแบบยึกๆตามรูปแบบนี้นะคะแต่เป็นก้อนๆเนาะแต่ว่าอันเนี้ยเนื่องด้วยว่ามันอยู่ในกล่องอะทุกคนมันน่าจะร้อนนะคะแล้วช็อกโกแลตอะนะ ช็อกโกแลตอะพอมันร้อนใช่ป่ะมันก็จะเหลวมันก็จะนิ่มแบบนี้นะคะ ทุกคนงั้นเดี๋ยวแม่กวางจะไม่แกะนะคะถ้างั้นเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้พี่นี้นะคะ ใครชอบนะคะ กล่องสุ่มขนมช็อกโกแลตของน้อง เค อาร์ นะคะ อย่าลืม กด
กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคอาร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ bye bye ค่ะ เดี๋ยวเราช็อกโกแลตไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งก่อนนะทุกคน โห เยอะมากดูดิ
จะแช่หมดปะเนี่ย
จะแช่หมดไหมใช่ไหมคะหกสิบชิ้นนะคะทุกคนหนึ่งกล่อง เต็มไปหมดเลย bye bye ค่ะ